ความรับผิดชอบของพิพิธภัณฑ์สิรินธร จังหวัดกาฬสินธุ์ 1. บริหารจัดการพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยา และธรรมชาติวิทยา และห้องปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้อง 2. กำกับ ดูแล และติดตาม การคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ในส่วนที่รับผิดชอบในระดับภูมิภาค ให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วยการคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. รวบรวมและจัดทำคลังหลักฐาน อ้างอิงทางธรณีวิทยา ทรัพยากรธรณี และซากดึกดำบรรพ์เฉพาะในส่วนพื้นที่รับผิดชอบในส่วนภูมิภาค 4. ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือได้รับมอบหมาย